ฮัลโหลสวัสดีครับส่องพระไทยวันนี้นะดึกแล้วดึกแล้ว เอาถ่ายให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ก็เป็นพระเครื่องเกือบทั้งหมดนะที่ยังไม่ได้ถ่ายลงนะ ที่ยังไม่ได้ถ่ายหรือว่าเล่าประวัติสตอรี่เรื่องราวอะไรต่างๆนะลงนะก็จะประมาณนี้นะ เอามาให้ชมกันเผื่อใครชอบนะหรือว่าอยากให้ พูดถึงรุ่นไหนนะหรือว่าอยากดูประวัติรุ่นไหนนะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะ ยังหาข้อมูลอยู่นะหาข้อมูลลงแต่ละรุ่นต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็น อีกชุดหนึ่งนะที่ผมใช้เป็นประจำนะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะ ชอบมากใช้เป็นประจำนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ชิมพีนะนี่หลายเยอะนะใครชื่นชอบองค์ไหนนะอยากให้ผมลงลึกนะ ลงลึกหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับ พระรุ่นต่างๆนะก็ คอมเมนต์มาได้นะ นี่ก็จะเป็นปู่เวทอันนี้ก็จะ เป็น เหล็กไหลนะสายวัดเจริญวินิมิตนะหลวงปู่เป็นโคสากาโมนี่ก็จะ เป็น เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะอันนี้ราคาไม่แพงนะหลังสิง หลักร้อยนะหลักร้อย ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าพูดดังไม่ได้เพราะว่ามันดึกแล้ว ว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะวันนี้เพราะว่า โอกะว่าจะ ชมพระเฉยๆแล้วก็ นึกยังไงไม่รู้อะเพราะว่า ยังไม่ได้ถ่ายลงหลายวันละ 2-3 วันแล้วยังไม่ถ่ายลง นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ ท่านอ่อนศรีนะเอามาให้ชมกันก่อนนะเผื่อใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะ ก็จองกันได้นะเผื่อใครอยากดูรุ่นไหนอยากให้ ก็เท่าที่เห็นอยู่นี้นะใครอยากฟังประวัติหรือว่าเรื่องราวรุ่นไหนนะก็ แนะนำกันเข้ามานะ อันนี้องค์นี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าผมลงคลิปแล้วนะ หลวงพ่อปานนะได้มอบมวลสารต่างๆนะให้หลวงปู่เป็นสร้างพระชุดนี้นะ แต่ว่าจะ เป็นของหลวงปู่เป็นนะแต่ว่ามวลสาร น่าจะทุกสิ่งทุกอย่างนะของหลวงปู่ปานท่านได้มอบให้หลวงปู่เป็นนะเพราะว่าท่านได้เห็น ปฏิปทาของหลวงปู่เป็นนะที่จะ มีวาสนานะที่จะสืบทอด การสร้างพระจากท่านนะอันนี้ประวัติคร่าวๆนะขององค์นี้นะแล้วก็ มีอีกหลายรุ่นหลายองค์นะส่วนมากเป็นของหลวงพ่อหนุนนะ ก็ยังไม่ได้เล่าลงนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สิงโตนะ เกี่ยวกับการป้องกันโรคระบาดนะ เท่าที่คนนำไปใช้แล้วก็ท่านพูดถึงนะ ในมุมของโรคระบาดแล้วก็กันภัยพิบัติต่างๆนะ นี่ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลลึกๆลงอีกนะ เวลาว่างๆเดี๋ยวหาข้อมูลลงลึกๆเนาะ ใครที่เห็นหรือว่าชอบรุ่นไหนนะ อยากให้ ฟังประวัติรุ่นไหนนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ วันนี้ ส่องพระไทยขอบคุณมากครับ